สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Teaw Germany Channel ค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากสำหรับการติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์บางคลิปนะคะแต้วขอขอบคุณมากในหน้าที่นี้นะคะ แล้วใครที่เพิ่งติดตามแต้วยังไม่รู้จักแต้วนะคะ แต้วอยู่ที่เยอรมนีมาแล้ว 17 ปีนะคะ ก็ คลิปที่ดังก็คือเหมือนเดิมค่ะไฮไลท์1-4ชีวิตจริงเมียฝรั่งนั่นเองนะคะ โอเค ไฟแต้วเริ่มหายไปนิดนึง <laughs> ขอโทษทีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง ผัวเมียละเหี่ยใจค่ะ ผัวเมียฝรั่งละเหี่ยใจ เมียคนไทยละเหี่ยใจ ใครเดินข้างหลังเราวะ <laughs> คุณป้า โอเค ใครมีเรื่องละเหี่ยใจกับแฟน ฝรั่งอะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ แต้วอยากจะรู้ว่าเพื่อนๆที่อยู่กับฝรั่งอะละเหี่ยใจอะไรบ้างนะ อย่างแต้วเนี่ย อันดับที่หนึ่งเลยก็คือ แฟนแต้วเป็นคนที่รักความสะอาดมาก ขอนินทานิดนึงนะคะ แบบว่า คือรักความสะอาดมากจริงๆนะคะ ก็คือเวลาแบบผมเราร่วงอะไรเนี่ยเขาจะตามมาเก็บเลยนะ เขาจะตามมาเก็บเขาจะตามมาดูดฝุ่น ถึงจะแบบดึกดื่นแค่ไหนเขาก็จะตามมาเก็บมาดูดฝุ่น แล้วก็ ข้างพื้นนะคะเขาก็จะเก็บเขาจะดูดฝุ่นอะ โอ้มันขนาดนั้นเลยอะค่ะ มันขนาดนั้นเลย แล้วเราเป็นคนไทยนะบางครั้งเราไม่เข้าใจเฮ้ยเรามีผมนะ ผมมันก็ร่วงปกติใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็เราเป็นคนผมยาวด้วยแต่เป็นคนผมยาวมากนะคะ ยาวถึงเอวนะคะ แต้วจะไว้จนกว่า ที่มันจะขึ้นงอกเลยแหละค่ะมันจะขึ้นงอก แบบสีขาวเลยอะไรเงี้ย ถึงจะยอมตัดนะคะแต้วเป็นคนชอบรักผมยาวนะคะ ส่วนหนึ่งก็รักด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่อยากตัดที่นี่ เพราะว่า ตัดที่นี่มันไม่ถูกใจเหมือนกับที่เมืองไทยไง ที่เมืองไทยเขาตัดเขาสระผมแล้วเขารีดนะคะ อย่างสวยนะคะ แล้วที่นี่เขาตัดแล้วก็ปล่อยฟูแบบนี้ค่ะ คือคนฝรั่งเนี่ยเขาชอบแบบหัวฟูๆหัวฟ่องๆแบบ อย่างเงี้ย แล้วพอ สำหรับคนไทยเขาจะชอบแบบมีน้ำหนักผมตรงผมอย่างนี้ไง มันก็เลยแต้วก็เลยไม่อยากที่จะตัดผมที่นี่นะคะ ประมาณนั้นแหละ โอเคต่อเรื่อง คือ บางครั้งเนี่ยเวลาเราทำอาหารหรืออะไรเงี้ย เราต้องเก็บตอนนั้นเลยนะคะ เราต้องเก็บแต้วต้องเก็บตอนนั้นเลยนะ เพราะว่าเขาถ้าเกิดเขาเห็นเขาก็จะตามมาเก็บคอยจะคอยเก็บคอยอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยต้องไม่ชอบเลยไง ประมาณนั้นนะ แล้ว มีเรื่องอะไรอีก คือนิสัยคนไทยก็คือชอบซื้อของไว้เผื่อไงแต้วแบบเป็นคนที่แบบซื้อของไว้เผื่อนู่นไว้เผื่อนี่ไง แล้วบางครั้งมันก็มีเหลือมั่งยิ่งช่วงนี้นะคะ ยิ่งอากาศแบบนี้ด้วยนะ เราก็ต้องซื้อเผื่อไว้เยอะๆอะไรเงี้ย แล้วคนฝรั่งเขาจะรู้คุณค่าของเงินไง ก็คือทุกบาททุกสตางค์ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ คนไทยบางครั้งซื้อมาก็ไม่เป็นไรหรอกของแค่บาท2บาทไม่เหลือบาทกว่าแรงแต่ทุกบาทของฝรั่งมันมีค่าไง ไม่ใช่เขาขี้เหนียวนะแต่ว่าเขาทำงานได้ยากลำบากเขาถึงได้แบบ ประหยัดตังค์นะคะ เต้าก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าเต้าก็ทำงานเองนะคะกว่าจะได้ทุกบาททุกสตางค์เราก็ต้องเก็บเหมือนกันเพราะค่าครองชีพสูงมากสูงมากที่นี่สูงจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าค่าเช่าห้องค่า บอกตรงๆเลยว่าคนไทยที่มาอยู่ที่เนี่ยอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้แน่นอนต้องมีคู่มาแชร์ค่ะหรือว่าที่นี่อาจจะมีคนที่แบบมาแชร์คุณ นะ เรื่องค่าห้องไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะอาจจะอยู่แบบไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้เป็นเพื่อนกันแต่ว่ามาแชร์ค่าห้องร่วมกันก็ยังมีค่ะ ประมาณนั้นนะคะก็จะมีก็แล้วแต่ที่ตกลงกันว่าคนละครึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าที่นี่ค่าครองชีพสูงกว่าเมืองไทยเยอะนะคะค่าแรงเยอะก็จริงแต่ค่าครองชีพสูงมากกว่าพอพองไทย แล้วก็ คือเรื่องนี้ค่ะคือ เขานี่จะไม่ได้เลยถ้าซื้อของมาแล้วแบบทิ้งขว้างอ่ะเป็นอะไรที่เจ็บปวดใจเขามากเลยนะคะเนี่ยแหละเรื่องนี้ที่เต้าจะพูดนะเพื่อนๆมีอะไรที่แบบ หนักหนากว่าแต้วไหม มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าคือแฟนเนี่ย สะอาดที่สุดเท่าไหร่แล้วเพราะว่าแฟนแต้วนี่แบบสุดๆแล้วกับความสะอาดไงก็คือแบบว่าพื้นเลอะนี่ไม่ได้เลยต้องตามเก็บกวาดผมเก็บอะไรถึงจะดึกดื่นแค่ไหนเขาก็ตามเก็บกวาดผมของเราอะนะ แล้วก็มีบ่นนิดหน่อยแฟนขี้บ่นด้วยค่ะไม่เชิงบ่นหรอกก็แค่แบบยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มตามภาษา สามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางครั้งมันก็น่าเบื่อไงบางครั้งอ่ะ ใครมีอะไรมั่งมีแฟนแบบอย่างนี้ไหมแฟนบางคนขี้บ่นไหมคะอยากรู้ <laughs> เราอยากรู้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่อยากรู้มากนะคะเขียนคอมเมนต์มาเลยว่าคุณมีอะไรมั่งที่คุณละเหี่ยใจสามีคุณอะ หรือว่าคุณละเหี่ยใจแฟนของคุณนะคะไม่จำเป็นต้องแบบสามีหรือว่าเป็นภรรยาก็ได้ค่ะเขียนมาคอมเมนต์ตั้งหน่อยที่แบบว่าเรื่องที่คนไทยไม่เข้าใจฝรั่งนะคะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับการ รับชมคลิปนะคะ ฝากติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ล่ะแต่อยากรู้มากเลยว่าแฟนคุณ สะอาดแค่ไหนบ้าความสะอาดแค่ไหนอย่าลืมค่ะมาคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ